สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะกลับมาพบกับอ้อยอีกเช่นเคยนะคะกับรายการดีๆนะคะที่จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารทั้งไกลและใกล้ให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สองฝนเรดิโอค่ะมาพบกันในวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะซึ่งเป็นศุกร์ที่หลายๆคนก็ต่างมีความสุขสมกับชื่อวันแล้วค่ะวันนี้ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะทั่วทั้งประเทศไทยและก็ทั่วทั้งจังหวัดที่เป็นประโยชน์แก่คุณผู้ฟังมานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะคุณผู้ฟังคะข่าวแรกของวันนี้เรามีเรื่องราวของคอรอมอเห็นชอบคนละครึ่งพลัสวงเงิน สี่จุดสี่ หมื่นล้านลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตัง ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคมใช้สิทธิ์ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ มาพบกับข่าวนี้กันค่ะคุณผู้ฟังข่าวที่หลายๆคนนะคะต่างตั้งตารอคอยค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการคนละครึ่งพลัสวงเงิน สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะโดยจะใช้จากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งบประมาณกลาง รายการค่าใช้จ่ายนะคะเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทและก็จากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งบกลางค่ะรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินนะคะหรือว่าจำเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทค่ะซึ่งเขาก็จะมีการกำหนดลงทะเบียนร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะในวันที่ สิบห้า ตุลาคมถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคุณผู้ฟังลงทะเบียนยังไงลงทะเบียนแบบไหนลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม นะคะ สำหรับประชาชนค่ะก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะคุณผู้ฟังก็คือกลุ่มผู้ที่อยู่ในระบบภาษี สิบเอ็ด ล้านคนโดยรับวงเงินคนละ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะและก็จะมีกลุ่มผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีค่ะหรือว่าประชาชนทั่วไปนี่แหละ เก้า ล้านคนนะคะที่ได้รับวงเงินคนละ สองพัน บาทรวมกลุ่มเป้าหมายแล้วก็จำนวนไม่เกิน ยี่สิบ ล้านคนค่ะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ฟังยังมีกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสาม ล้าน สี่แสนคนนะคะงบประมาณ สอง หมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ได้รับวงเงินรวมคนละ สองพัน บาทค่ะ ซึ่งกำหนดเปิดให้ลงทะเบียน คุณผู้ฟังหลายๆคนอยากจะทราบใช่ไหมคะ อ้อยเชื่อว่าหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากเลยกับคนละครึ่งพลัสนะคะ ซึ่งสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคุณผู้ฟัง และก็จะให้ยืนยันนะคะตัวตนสำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัส ก็คือ วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยใช้จ่ายในอัตราร้อยละ ห้าสิบ ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคนต่อวัน ได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ทางนี้ค่ะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ คุณผู้ฟังจะต้องจ่ายครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ต้องใช้จ่ายครั้งแรกนะคะ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่เกินนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบสาม นาฬิกา เพื่อไม่ให้สิทธิ์ถูกยกเลิก สำหรับโครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะ แตกต่างจากโครงการคนละครึ่งเดิม โดยแบ่งเป็น ห้า พลัส นะคะ ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง ค่ะ ขยายอายุผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ จากเดิม สิบแปด ปีเป็น สิบหก ปีนะคะ แล้วก็ สอง ค่ะ เพิ่มวงเงินใช้จ่ายจากเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน เป็น สองร้อย บาทต่อวัน และก็ สาม นะคะ เพิ่มสิทธิ์สร้างแรงจูงใจ ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีที่ได้ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ สี่ ค่ะ เพิ่มโอกาสนะคะ ให้โอกาสคนตัวเล็ก ร้านค้านะคะ ที่เข้าร่วมโครงการได้นะคะ ร้านค้าเล็กๆนะคะ ลูกเพจ Micro เอส เอ็ม อี นะคะ แล้วก็ ห้า ค่ะ ก็จะเป็นการส่งเสริมให้ร้านค้าได้พัฒนาทักษะต่างๆ ซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะ ก็จะมุ่งลดรายจ่าย เพิ่มกำลังซื้อของประชาชนนะคะ เพิ่มรายได้แก่ผู้ประกอบรายผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ แล้วก็เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจนี่แหละ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีด้วย ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ คุณผู้ฟัง นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะคะ โครงการคนละครึ่งพลัส ซึ่งสอดคล้องนะคะกับนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่ได้แถลงต่อรัฐสภานะคะ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่จะสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อให้มีกำลังนะคะในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น โดยคณะรัฐมนตรีนะคะเห็นว่าเนื่องจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยประเทศไทยของเรานะคะที่คาดว่าจะมีการขยายตัวระดับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต ต่ำกว่าประเทศในภูมิภาค และต่ำกว่าศักยภาพ ก็โดยมีปัจจัยนะคะสำคัญจากกำลังซื้อและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ยังคงเปราะบาง ภาระหนี้ครัวเรือนนะคะที่อยู่ในระดับสูง การฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ไม่ทั่วถึง ท่ามกลางความเสี่ยง ทั้งปัจจัยนะคะภายในและภายนอกประเทศเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ เศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สี่นะคะคุณผู้ฟังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยที่อาจจะชะลอตัวอย่างรวดเร็ว ดังนั้นนะคะเพื่อเป็นหลักประกันการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจึงมีความจำเป็นที่ต้องดำเนินโครงการนะคะเพื่อเพิ่มอุปสงค์การบริโภคภายในประเทศให้ช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ทั้งนี้ค่ะ คณะรัฐมนตรี ก็ได้เห็นชอบนะคะ วงเงินงบประมาณในการดำเนินโครงการจำนวนไม่เกิน สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท โดยจะใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งบกลางนะคะ รายการค่าใช้จ่าย เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจจำนวนไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท และจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวนไม่เกิน สิบเก้า ล้านบาทค่ะ คุณผู้ฟังสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะจำนวนไม่เกิน ยี่สิบ ล้านคน โดยมีรายละเอียดโครงการนะคะก็คือ หนึ่ง ค่ะ ระยะเวลาโครงการนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะคุณผู้ฟัง ก็คือเปิดรับลงทะเบียนร้านค้า ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือระยะเวลาตามที่กระทรวงการคลัง โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะกำหนดผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม ค่ะ และก็จะมีการเปิดรับลงทะเบียนประชาชนนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งประชาชนนะคะผู้ได้รับสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์โครงการได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา โดยสามารถซื้ออาหารเครื่องดื่มนะคะ สินค้าและบริการที่กำหนดจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับการซื้ออาหารหรือเครื่องดื่ม ผ่านผู้ให้บริการระบบขนส่งอาหารนะคะ คุณผู้ฟังก็คือในระบบ Food Delivery นั่นแหละ แพลตฟอร์ม Delivery นะคะ ซึ่งเป็นในส่วนของ อ่า Food Food Delivery Platform นะคะ ที่ได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการเนี่ย ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ย สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานั่นเอง กลุ่มเป้าหมายค่ะ คุณผู้ฟังคะ ก็คือกลุ่มประชาชนนะคะ ผู้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้มีเงินได้นะคะ กรณีทั่วไปนะคะ พงดเก้าสิบนะคะ แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้ที่มีเงินได้จากการจ้างแรงงาน ตามมาตรา สี่สิบ หรือว่ามาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง แห่งประมวลรัษฎากรประเภทเดียวนะคะ พงดเก้าหนึ่ง นะคะ แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ก็คือพงดเก้าห้า นะคะ ของภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามฐานข้อมูลของกรมสรรพากร ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สิบเอ็ด ล้านคนค่ะ คุณผู้ฟัง นอกจากนี้นะคะ ประชาชนทั่วไปและกลุ่มผู้ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีรวม เก้า ล้านคนนะคะ ทั้งนี้ค่ะ กลุ่มเป้าหมายทั้งสองกลุ่ม จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ คุณผู้ฟัง ก็คือ หนึ่ง เป็นผู้มีสัญชาติไทย สอง ค่ะ มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน ใครมีลูกมีหลานที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ ในวันที่ลงทะเบียนอีกครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์นี้ได้ แล้วก็มีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลัง ณ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสได้นะคะ คุณผู้ฟัง แล้วก็ ห้า ค่ะ ไม่เป็นผู้ที่ถูกสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ระงับสิทธิ์หรือว่าถูกเรียกเงินคืนในโครงการคนละครึ่งระยะที่ หนึ่งถึงห้า นะคะ นอกจากนี้ค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะรัฐมนตรีก็ยังได้อนุมัติเพิ่มวงเงินให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งจะมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคน หรือว่า สิบสามล้านสี่แสนคน วงเงินนะคะ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ที่จัดสรรจากงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลางค่ะ รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ทั้งนี้นะคะ คุณผู้ฟังผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินเพิ่มอีกจำนวน แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน จากเดิมได้เดือนละ สามร้อย บาท รวม สอง เดือน เพิ่มเป็นจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ใช้จ่ายได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างที่เราเคยนำเสนอไปเมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะ เรื่องของเอ่อในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่จะได้รับวงเงินเพิ่มอีกจำนวน แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ แล้วก็มาดูที่การใช้จ่ายกันหน่อย คุณผู้ฟัง ภาครัฐนะคะ เขาสนับสนุนเงินร่วมจ่ายค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้า และบริการที่กำหนดให้แก่ประชาชน กลุ่มเป้าหมายนะคะ จำนวนไม่เกิน ยี่สิบ ล้านคน ในอัตราร้อยละ ห้าสิบ นะคะ ทั้งนี้ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคนต่อวัน แต่ไม่เกินจำนวนวงเงินนะคะ หรือว่าไม่เกินจำนวนวงเงินสิทธิ์ที่กำหนด โดยประชาชนผู้ยื่นแบบ ภงดเก้าสิบ ภงดเก้าสิบเอ็ด นะคะ ภงดเก้าสิบห้า ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้รับวงเงินสิทธิ์ไม่เกิน สองพันสี่ร้อย บาทต่อคน ประชาชนทั่วไปนะคะ และก็กลุ่มผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี ก็จะได้รับเงินนะคะ ไม่เกิน สองพัน บาทต่อคน ระยะเวลาการใช้จ่ายของโครงการนะคะ ซึ่งประชาชนกลุ่มเป้าหมายสามารถใช้สิทธิ์โครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อซื้ออาหาร เครื่องดื่ม สินค้า และบริการที่กำหนดจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ เช่น ซื้ออะไรกันบ้าง ซื้ออะไรกันบ้างเอ่ย ก็คือซื้ออาหารหรือเครื่องดื่มจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ผ่านผู้ให้บริการระบบขนส่งอาหาร Food Delivery Platform นะคะ ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมโครงการ โดยร้านค้ารับชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน ซึ่งกระทรวงการคลังนะคะ โดยกรมบัญชีกลางเนี่ยก็จะโอนเงินในส่วนที่ภาครัฐร่วมจ่ายให้แก่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการภายในระยะเวลาที่กำหนดต่อไปนี้นะคะ ทั้งนี้ค่ะประชาชนได้รับสิทธิ์จะต้องใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่เกินเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเพื่อไม่ให้สิทธิ์ถูกยกเลิก แต่ถ้าว่าเกินวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนคุณยังไม่ไปใช้สิทธิ์นะนะคะ สิทธิ์ถูกยกเลิกทันทีโดยอัตโนมัตินะคะ นอกจากนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าโครงการนะคะได้กำหนดวงเงินสิทธิ์ของผู้ยื่นแบบภาษีมากกว่าประชาชนทั่วไป ก็เพื่ออะไรคะ ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนและสร้างแรงจูงใจให้แก่ประชาชนเข้าสู่ระบบภาษีมากขึ้น ประกอบกับการดำเนินโครงการในระยะต่อไปค่ะ ภาครัฐนะคะอาจมีการกำหนดเงื่อนไขให้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยมีการพัฒนาความรู้นะคะหรือว่าเรียนรู้ทักษะใหม่ในด้านของความรู้ทางการเงินหรือความรู้ทางด้านดิจิทัลนะคะผ่านแพลตฟอร์มหรือช่องทางที่กำหนดเพื่อให้สร้างทักษะในด้านต่างๆนะคะเช่นการประยุกต์ใช้เครื่องมือปัญญาประดิษฐ์นะคะการบริหารจัดการต้นทุนของร้านค้าเป็นต้นซึ่งร้านค้าที่พัฒนาสำเร็จนะคะอาจจะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมเพื่อเป็นแรงจูงใจสำหรับการเข้าร่วมโครงการในอนาคตโดยการดำเนินโครงการจะช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพในชีวิตประจำวันให้แก่ประชาชนเพื่อให้มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะคะตลอดจนเพิ่มการบริโภคที่จะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบและกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศไทยนะคะในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้อย่างรวดเร็วซึ่งการดำเนินโครงการนะคะจะทำให้เม็ดเงินเนี่ยลงสู่ระบบเศรษฐกิจจำนวนประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะคุณผู้ฟังและก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองสอง นะคะซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบาย ของนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจลดค่าครองชีพให้ประชาชนนะคะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและทั่วถึงและที่สำคัญค่ะคุณผู้ฟังคือมุ่งหวังให้เศรษฐกิจไทยกลับมาแข็งแรงอีกครั้งซึ่งโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะก็แตกต่างจากโครงการคนละครึ่งเดิมแบ่งเป็นห้าพลัสประกอบด้วยเพิ่มช่วงอายุนะคะพลัสที่หนึ่งก็คือเพิ่มช่วงอายุขยายอายุผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจาก สิบแปด เป็น สิบหก ปีพลัสที่สองก็คือเพิ่มวงเงินใช้จ่ายจากเดิมรัฐบาลเติมเงินในวงเงิน หน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน เป็น สองร้อย บาทต่อวัน แล้วก็พลัสที่สามก็คือเพิ่มสิทธิพิเศษ โดยเพิ่มสิทธิ์สร้างแรงจูงใจ ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีที่ได้นะคะ สองพันสี่ร้อย บาท พลัสที่สี่คือ เพิ่มโอกาสให้โอกาสคนตัวเล็กหรือว่าร้านค้า ไมโคร เอส เอ็ม อี นะคะ ร้านค้านิติบุคคลขนาดเล็กที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีเข้าร่วมโครงการได้ ส่วนพลัสที่ห้า เพิ่มทักษะส่งเสริมให้ร้านค้าพัฒนาทักษะในการพัฒนาความรู้ทักษะนะคะ หรือว่าการเรียนรู้ทักษะใหม่ในระยะต่อไปทั้งนี้คุณผู้ฟังคะคณะรัฐมนตรีค่ะ ยังมีมติเห็นชอบในหลักการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับสิทธิ์นะคะ ตามโครงการที่ประชาชนได้รับ และสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ โดยยืนยันนะคะว่าข้อมูลโครงการไม่ได้เชื่อมต่อระบบกับกรมสรรพากรนะคะ เพื่อตรวจสอบรายได้แต่อย่างใด โดยผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการ หรือไม่ว่าจะเป็น ก็ตามนะคะ ที่เมื่อว่ามีเงินเนี่ยได้พึงประเมินถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด หรือมีรายได้นะคะ ย่อมต้องมีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคล แต่ก็แล้วแต่กรณีไปนะคะ และหากคำนวณภาษีแล้ว มีเงินได้สุทธิหรือว่ากำไรสุทธิไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีนะคะ ผู้ประกอบการเนี่ยก็จะไม่มีภาระที่จะต้องชำระแต่อย่างใด สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการของร้านค้า กรณีร้านค้าค่ะ ที่เคยเข้าร่วมโครงการไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ ประกอบด้วยร้านค้าถุงเงินที่เคยได้รับสิทธิ์ไปแล้ว ในโครงการคนละครึ่งเฟสห้า ร้านค้าธงฟ้าของบุคคลธรรมดา วิสาหกิจชุมชน กองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมือง และก็ร้านค้าโครงการกรุงเทพแผงลอย โดยเข้าไปที่เมนูคนละครึ่งพลัส นะคะ กดยอมรับ ข้อตกลงและเงื่อนไข ส่วนร้านค้าใหม่นะคะ แบ่งประเภทร้านค้าบุคคลธรรมดา ร้านอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป ร้านค้าบริการของวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะนะคะ มีอะไรบ้าง ก็ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่มิเตอร์รถตู้ โดยสารสาธารณะ รถจักรยานยนต์สาธารณะนะคะ ร้านทำผมทำเล็บ ประเภทร้านค้านิติบุคคล หรือว่าธุรกิจเฉพาะ ผู้ประกอบการขนส่งต้องมีใบอนุญาตขนส่งสาธารณะ เช่นแท็กซี่มิเตอร์นะคะ รถตู้โดยสารสาธารณะ รถจักรยานยนต์สาธารณะเป็นต้นค่ะ ร้านให้บริการนวดสปานะคะ ร้านค้านิติบุคคลขนาดเล็ก มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี ยื่นภงดห้าสิบ รอบบัญชี หกเจ็ด ข้อมูลณวันที่ สามสิบ กันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็ร้านค้ากองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองค่ะ สมัครเข้าร่วมโครงการณจุดบริการภาครัฐ โดยจะต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ สมัครร้านค้าถุงเงินผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม สมัครเข้าร่วมโครงการเริ่มวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่งพลัส ดอท คอม ค่ะ กรอกใบสมัครเตรียมบัตรประชาชนนะคะ และก็รูปถ่ายร้านพร้อมรูปเจ้าของร้าน ยื่นใบสมัครณจุดบริการ หรือธนาคารกรุงไทย หากได้รับการอนุมัติเข้าร่วมโครงการ จะแสดงเมนูคนละครึ่งพลัสบนแอปถุงเงิน ส่วนประชาชนค่ะ คุณผู้ฟังที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้ามาก่อนนะคะ เข้าแอปเป๋าตังเลือกแบนเนอร์ โครงการคนละครึ่งพลัสอ่านรายละเอียดเงื่อนไขโครงการ จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน แสดงข้อความการได้รับสิทธิ์ และวันที่เริ่มใช้สิทธิ์โครงการได้นะคะ กดปุ่มตกลง เข้าแอปเป๋าตังเลือกแบนเนอร์ โครงการคนละครึ่งพลัสหน้าหลักนะคะ โครงการแสดงสิทธิ์คนละครึ่งพลัส ที่ใช้ได้สามารถใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสนะคะ ผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสห้ามาก่อน ต้องติดตั้ง แอปเป๋าตังค่ะ ได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ ยืนยันตัวตน G-Wallet นะคะ จากนั้นจึงจะสามารถลงทะเบียนเข้าแอปเป๋าตังเลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสนะคะ อ่านรายละเอียดเงื่อนไขโครงการ จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน ตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ สามารถดูผลได้ที่ เอส เอ็ม เอส และก็การแจ้งเตือนบนแอปเป๋าตังภายใน สาม วัน ได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่านแอปเป๋าตังกรณีได้รับสิทธิ์นะคะ แสดงข้อความการ การได้รับสิทธิ์ และวันที่เริ่มใช้สิทธิ์โครงการได้ กดปุ่มตกลง เข้าแอปเป๋าตังเลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสหน้าหลักโครงการแสดงสิทธิ์คนละครึ่งพลัสที่ใช้ได้สามารถใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาฝาก คุณผู้ฟังกันนะคะ กับเรื่องราวของโครงการคนละครึ่งพลัสนี่แหละ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ และก็ดูด้วยว่า มีเรื่องของบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกต่อกันด้วยจะได้มีโครงการดีๆแบบนี้เข้าร่วมโครงการดีๆด้วยกัน ซึ่งก็จะเป็นเงินช่วยเหลือนะคะ สองพัน บาทก็ถือว่าเยอะนะคุณผู้ฟัง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์กันนะคะ ช่วงนี้ไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาฟังเพลงและพูดคุยข่าวคราวความเคลื่อนไหวกันต่อค่ะ